ท่องได้คล่องแล้วบ่ผู้สิบวชนั่น ฮะ เออยังบ่คล่องเออใกล้แล้วล่ะซั่น <laughs> อีกอีกผู้หนึ่งคือสิคล่องแล้วล่ะเนาะ และซ้อมซ้อมใส่กันใส่กัน <coughs> อย่าพลาดโอกาสตัดสินใจแล้วตัดสินใจเลยโลดจะยึกยึกยักยัก <laughs> อีกผู้หนึ่งอันจักไปใส่ <laughs> เพิ่นอยู่นี่ล่ะหมายถึงสองอยู่นี่ก็นั่นอยู่แต่อีกที่ว่าอีกสองนั่นนะ อันพวก กลับบ้านไปก่อนแล้วสิไป นั่นนี่นะลืมกลับไปเลยก็บ่จัก <laughs> เรื่องของง่ายปานใดดอกของบวชการบวช เอาพยาการมาบวชบ่มีความบ่มีในความคิดเลยเด้นั่น <laughs> หูยบ่คิดเลยเด้นั่น <laughs> จังซั่นแหล้วมันบ่แม่นของง่ายเด้อ <coughs> ที่พวก เขาว่าว่าบวช ง่ายจังซั่นเฮ็ดจังซี่ต้องเฮ็ดแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้โอ้ย เขามาเบิ่งก่อนเถอะ บ่แม่นแค่ว่าไม่เห็นเขาย่างบิณฑบาตหรือเทศแบบนั้นแบบนี้คิดว่ามันสิง่ายนะ <coughs> เชื่อที่สวดคำขอบวชได้ ท่องคำขอบวชได้ ไม่มีการแสดงอาบัติมีการอธิษฐานผ่าไส้ผ่าสละผ่าวิกัป เทศยังก็ต้องมีการพิจารณาอาหาร บิณฑบาตมื้อนี้ เออบ่ทันได้รู้ซะแล้วว่ามันมีหยังแน่ ต้องลงอุโบสถต้อง สาธยายหรือทำความเข้าใจกับ ปาฏิโมกข์มื้อนี้ บ่แม่นสวดออกตบาลีเด้ เออบ่ได้มีความเข้าใจว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดเพิ่น ตัวหนักตัวเบาตัว ลดหย่อนผ่อนไผ บัญญัติหรืออนุบัญญัติหรืออธิกรรมิกะบุคคลแบบใดบ่ได้รู้เด้ อันพวกอันอยู่ทางนอกนั่นนะอันพวกเก่งๆอ่ะนะ แบบนั้นแบบนี้นะโอ้เพิ่นคือสิคิดว่ามันง่ายเนาะ เออนั่นแหละ <coughs> พวก พวกเห็นพวกได้ยินแล้วก็คิดเอาตามจินตนาการตัวเองที่ว่ามันจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ มันแม่นของง่าย <coughs> เดี๋ยวพวกเฮา ฟังเบิ่งดีๆโลดกว่าสิหาผู้เพิ่นปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้จริงๆเขาเจ้าใส่ใจในทุกอย่างแหละในพระไตรปิฎกแหละ ใส่ใจเบิดในคำสอน เออว่าสิเป็น พระวินัยเออ พวกหรือว่าสิเป็นเรื่องของสมาธิสิเป็นเรื่องของปัญญา ศีลสมาธิปัญญามันเป็นหนทางที่เข้าสู่ความหลุดพ้น วิสุทธิมรรค หนหนทางเดินเพื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้นของตัวเอง <coughs> อันใดที่มันเป็นธรรมบทจังซี่ก็ออกมา ศึกษาอ่านเปรียบเทียบไว้เป็นแนวทางว่าจะสอนเจ้าของ เวลา เกิดเหตุการณ์นั้นติดความนี้มีการแก้ วาจาซึ่งกันและกันโอ้ยเยอะแยะ นั่นแหละ เฮาจออยู่แต่ในแนวจังซี่เด้มันบ่ได้ไปไส จออยู่แต่ในหนังสือนี่แน่ในพระไตรปิฎกนั่นแหละ ซึ่งเป็นประสบการณ์ของ ตั้งแต่เริ่มพระพุทธเจ้าแสดงมาหรือว่าหมู่ สงฆ์สาวกทั้งหลายเฮาก็อ่านไว้ถ้าแก้เจ้าของได้ว่าอ่านไว้ไปแก้ผู้อื่นดิ ส่วนมากมันจะไปทางแก้ผู้อื่น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ จะไปทางแก้ผู้อื่นแต่ฟังมานิดๆหน่อยๆนึงบ่ได้มีหยังมากดอก แต่ฟังมาจากผู้นั้นผู้นี้ไปแปลเอาเองได้บัดนี้แปลความเห็นเจ้าของเป็นไงไปตัดสินเอาเอง ไปเกิดก่ออารมณ์เอาเอง <coughs> นะจังว่าพวกพวกเข้านั่นน่ะ บ่ต้องเฮ็ดหยังมากนะ เฮามีความคิดพวกนักบวชมีความคิดว่าโลกนี้บ่มีหยังเป็นตาเอาบ่มีหยังเป็นตาเป็น บ่มีความอยากได้อยากเอาอยากดีอยากมีอยากเป็นหยังในโลกนี้เฮาเห็นแล้วเฮาเห็นโทษทุกข์ภัยในวัฏฏะสงสารเฮาเห็น เนี่ย ปฏิบัติมันก็บ่ยากดอก ข้องเกี่ยววนหมกมุ่นอยู่ในหนังสือพระไตรปิฎกนั่นนะมันสิไปไสเดี๋ยวนี้ จิตใจมันบ่ออกไปสร้างความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นนะ เออมันก็หลุดพ้นไปของมันง่ายๆนั่นแหละบ่ต้องเฮ็ดอิหยังมากก็ได้ดอกนา ใจของเฮาบ่ได้คิดว่าสิไปร่ำไปรวยเมื่อมันบ่มีความอยากไปร่ำไปรวยไปได้ไปดีอิหยังแล้ว มันสิไปอยากไปตีไปฆ่าไปลักของไผ นั่นมันก็ตัดไปบ่แห้งแล้วเด้นั่นนะ ตัดไปแล้วซ้ำนั่น ว่ามันตัวได้มีหยังมากเออซ่องท่อง ท่องบท สวดมนต์คำสาธยายคำสอนพุทธเจ้าทำกิจวัตรปัดกวาดตาด ธรรมดาปกติเดินจงกรมทำสมาธิ เดินสมาธินั่งสมาธินอนสมาธิเนี่ยมันสิไปใส่วะ ยืนเดินนอนนั่งสมาธินะ สงบบ่สงบก็ช่างมันนี่เฮ็ดไปนั่นเป็นแค่เครื่องอยู่สื่ออยู่ไปซ้ำตาย เนี่ย ใจมันบ่ได้ไปดิ้นรนไปหาความใดความเป็นอิหยังมันสิไปใส่เดี๋ยวนี้ในเมื่อมันบ่ไปหาก่อ ภพก่อศาสตร์หรอ เอออยากได้อันนั้นมันก็ต้องปรุงต้องแต่งจงคิดต้องนึกไปแล้วก็การกระทำคำพูดก็เฮ็ดไปตามเลยบาดมันบ่เด่นเป็นไปดังใจก็สูนขึ้นมาเนี่ยโลภก็โกรธตัวแล้วก็หลงนำกันนั่นแหละ เป็นจังซั่นแหละ นั่นแหละทั้งว่า ที่จริงถ้าเขามาศึกษา คนที่บ่มีความนั่นดอก ตัดอะไรทั้งโลกว่าบ่อยากได้ดีมีเป็นหยังดอกปึ๊บเข้ามาเนี่ยมันมีไสสนะไปครึ่งหนึ่งแล้วเด้ ครึ่งหนึ่งละอีกครึ่งหนึ่งก็แค่เฮ็ดอยู่ขอวัดปฏิบัติธรรมดา ตายไปกับความบ่อยากได้อยากเป็นจบละ ง่ายๆมันไม่มีหยังยาก เออ สำหรับผู้คน มีความ เชื่อมั่นตัวเองว่ากูเฮ็ดได้แค่นี้ สาเหตุซ้ำนี้ได้กูก็เฮ็ดได้นะ <coughs> สำหรับผู้ บ่ได้ จริงใจอีหลีแล้วก็เลยเป็นยาก หลายๆอย่างแหละที่จริง สิว่ายากก็เหมือนง่ายจะว่าง่ายก็เหมือนยากนั่นแหละ <coughs> ฉะนั้นเฮาจึงบ่หวั่นไหวในผู้ใดสิเว้าแบบใดก็สร้าง บ่หวั่นไหวซื่อๆอยู่ ไผสิว่าดีก็เป็นเรื่องของผู้นั้น เออเป็นอารมณ์ความรู้สึกความศรัทธาของเขาที่เขาสิแสดงออกมาเรียกว่าดี ไผสิว่าเลวก็เป็นอารมณ์ความรู้สึกของเขาที่เขาว่าศรัทธา เออศรัทธาหรือบ่ศรัทธาก็บ่มีผลกับเฮาดี เออ บ่ได้เกี่ยวบ่ได้มีผลกับเฮาเลย นั่นแหละ การ กล่าวตูการใส่ร้ายหรือว่าการประทุษร้ายบุคคลผู้ไม่ประทุษร้ายตอบ เออ ประทุษร้ายคือคิดบ่ดีเว้าบ่ดีกระทำบ่ดี กับบุคคลใดก็แล้วแต่ที่เขามีจิตใจของเขาในการ บริสุทธิ์ นะ จิตใจที่บริสุทธิ์จิตใจที่บ่มีความคิดนึกนิดหนึ่งน้อยหนึ่งก็บ่มีเลยในการเบียดเบียน ทำลายให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดทั้งคนและสัตว์ บ่มีเลยนิดหนึ่งเลยนี่ บุคคลใดก็สร้างสิไปกล่าวตู่ไปใส่ร้ายเบียดเบียนด้วยกายมั่ง เบียดเบียนทางกายมั่งเบียดเบียนทางวาจามั่งเออเกิดขึ้นทางใจ ที่เจ้าของผู้ไปเบียดเบียนนั่นแหละบุคคลนั้นทั้งหลายเหล่านั้นเตือนไว้ได้มีโทษเด้ โทษสิบอย่างเด้มันธรรมดาเด้ เออ เสื่อม จากสมบัติที่มีอยู่ เสื่อมเด้ มันยังมีแนวเหตุให้เสื่อมไปมันยังมี เออ เสื่อมจากสมบัติที่ได้อยู่นะแล้วก็ บ่พึ่งบรรลุธรรมที่ยังไม่บรรลุอีก แม้ธรรม ที่เป็น อภิญญาสมาบัติก็สร้างบัดนี้ที่บ่เกี่ยวกับโสดาบันโสดาบันบ่เป็นอยู่แล้ว เออ อภิญญาห้าหรือว่าสมาบัติแปดเสื่อมจากฌานที่มีอยู่ เออบ่อาจจะเลื่อนขึ้นไปได้อีกนี่ก็เสื่อมอีกเห็นบ่ เสื่อมจากญาติสนิทมิตรสหายอันเป็นกัลยาณมิตรเหลือแต่อกัลยาเท่านั้นมันสิเข้าไปหากันแบบนั้น เป็นผู้ มี น้อมไปในทางที่จะเป็นบ้าประสาทฟุ้งซ่านนอนบ่หลับ นะ แล้วก็ป่วยเป็นโรค ป่วยเป็นโรค <coughs> ไฟไหม้บ้าน เสื่อมจากยศถาบรรดาศักดิ์ แม่นธรรมดาเด้อ บุคคลที่ไปกล่าวตู่ใส่ร้ายบุคคลผู้ไม่ประทุษร้ายไม่มีจิตคิดประทุษร้ายผู้ใดเลย นะ บ่ต้องเว้าเรื่องว่าตายแล้วตกนรกนั่นน่ะมันเป็นตัวสุดท้ายมันบ่มีผู้ใดเห็นเฮาเว้าเอาที่มันเห็นอยู่เดี๋ยวนี้แหละเห็นบ่ ที่เขามากล่าวตู่มาใส่ร้ายป้ายสีใส่ความเฮาจังซี่เออเว้าตามที่มันเป็นนี่แหละ เว้าตามที่ทุกคนเห็นนำด้วยเนี่ยเห็นได้นำกันเลยเห็นเห็นนำกันนี่ เออเคยได้ยศถาบรรดาศักดิ์เคยมีตำแหน่งอำนาจท่านกลางเมือง ทางการเมืองแบบนั้นแบบนี้ตกเบิด เนี่ยบอกให้เห็นเห็นนี่แหละเฮาบ่เฮาบ่เอาแนวบ่เห็นดอกมาเว้า ตกเบิดเลยเออ ลูกเต้าเล่าหลานก็กินยาบ่งยาบ้าเงินที่หามาได้ก็ไปใส่ค่าหนี้ค่า ที่มันไปก่อกวนบ่บ่มี บ่แม่นหนี้ที่มันเป็นหนี้ที่เป็นกำไรมีแต่หนี้เสียหนี้เสียกับหนี้เสียไปเลยเด้บ่ธรรมดาเด้ นี่นะ เฮาเว้าในสิ่งที่ทุกๆคนเห็นอยู่นำกันนี่เด้ เกิดกับเฮานี่แหละบ่เฮาบ่ค่อยเว้าเรื่องผู้อื่น เออเสื่อมแบบนั้นแหละ มีจิต คิดแต่สิประทุษร้ายอย่างเดียว <coughs> เลยบ่มีเวลาในการทำมาหากินของเจ้าของ บ่มีความคิดเห็นในการที่สร้างสรรค์สิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อตัวเองและผู้อื่นพร้อม ธรรมดาบ่เสื่อมเด้ นั่งคิดนึกแต่หาวิธีใดกูจะเอาชนะมันได้นอนี่เนี่ย เออแต่คนผู้นั้นคนผู้ถูกประทุษร้ายหรือกล่าวตู่โดยกายวาจาเนี่ยก็แล้วแต่ เขาบ่ได้คิดได้ว่าจะไปแก้คืนมีแต่พุ่งไปข้างหน้า พุ่งนี่คือพุ่งสร้างประโยชน์อย่างเดียวเลย บ่มีความคิดว่าสิไปอธิบายให้ ให้เข้าใจให้เป็นทั้งสั้นให้เป็นทั้งสี่บ่มีเด้ บางคนก็พิการ ธรรมดาบ่ อะไรเป็นทั้งสั้น <coughs> ที่เฮาเห็นเห็นอยู่เป็นโรค ป่วย ต้องเสียเงินตลอดที่เป็นทั้งสั้นอยู่ตลอดเออบ่ลูกก็เฮ็ดบ่หลานก็เฮ็ดบ่ผู้นั้นบ่ผู้นี้ก็มีแนวเป็นนั่นแหละ สุดท้ายก็ไฟไหม้บ้าน แต่เบิ่งมันสิไฟไหม้บ้านไปยัง <laughs> เออเป็นสันไหม้เฮือนเจ้าของอะไรว่าบ่ได้ไหม้ทั้งบ้านดอก เดี๋ยวสิบ่เข้าใจอีกว่าสิว่าเป็นหมู่บ้านหมู่บ้านไหม้เฮือนเจ้าของ เออเพราะว่ามันไหม้ออกมาจากทางในแล้ว ไหม้มาในใจ อิจฉาริษยาเออบ่มีผู้ใดมายกย่องกู อ่ากูบ่ได้ผลประโยชน์เนี่ย แต่ก็บ่ฮู้ว่าอันใดเป็นประโยชน์บ่เป็นประโยชน์อันใดเป็นกุศลอันใดบ่เป็นกุศลไม่รู้พวกนี้ นั่นแหละจังว่าพวกเฮาพึงระวัง อย่าไปสนใจเรื่องของไผเลยปล่อยวางให้เบิดนะปล่อยวาง เออคิดเบิ่งโลดโลกนี่มันมีอันใดเป็นตาเอาอยู่บ่ ยังอยากมีอิหยังเป็นตาใดเป็นตาเอาอยู่บ่ในโลกนี้หรือเป็นตาเป็น อยากกลับมาเป็นหยังอยู่ในโลกนี้อยู่บ่หรืออยากเป็นอยากเอาอันนั้นอันนี้ในโลกอยู่ อยากเอาอยากเป็นหยังอยู่เนี่ยเบิ่งดีๆ สุดท้ายแล้วทุกคนหากินไปซ้ำตายนึงไหม เออกสิดิ้นนี่ยังกระดอแท้ เบียดเบียนรังแกข่มเหงกันกลโกงกันไหม ถ้าที่พูดถึงแต่ละคนทุกมือเนี่ยมันฟังอยู่พังบ้านก็สร้างมันอยู่นี่ก็ตามนึง ที่อยู่อาศัยกับที่ทำมาหากินมันเหลือเฟือเด้ สำเฮาสิแค่เลี้ยงชีวิตไปแค่ซ้ำตายนี่บ่จำเป็นต้องไปอยากได้ยศถาบรรดาศักดิ์หรือร่ำรวยไปเทียบใส่เขาดอก เออทั้งเมื่อยทั้งหอบ เออลงทุนลงโอ้ยหลายอย่างนั่นแหละ ถ้าเฮาเข้าใจว่า ปัจจัยสี่เป็นแค่เครื่องอาศัย ของหมู่มนุษย์ของเจ้าของเองนี่ปัจจัยสี่เครื่องอาศัยของสัตว์โลก ที่อยู่อาศัยมีแล้วที่ทำมาหากินมีแล้วเครื่องนุ่งห่มถ้ามันมีที่อยู่อาศัยมันก็ได้ทุกอย่างพอแห้งแล้วล่ะ ได้ทุกอย่างในหันละทั้งเครื่องนุ่งห่มทั้งอาหารยังยารักษาโรคมันก็มีพอแล้วนะ ว่างจิต เออเพราะว่ามันมีขันธ์ห้าคือร่างกายนี่เป็นแค่เครื่องรับผิดชอบรับผิดชอบกันไปแค่ตายนี่แหม มันสิไปอยากได้อิหยังกระดอนะ เออเอาแค่นี้บ่ต้องไปดิ้นใส่ไผดอก ไปดิ้นใส่ ผู้นั้นมี ลาภมียศมีสรรเสริญคนนั้นคนนี้เออบ่ต้องไปดิ้นใส่ดอก เออมันก็ลาภลาภไปตายล่ะสรรเสริญกับสรรเสริญไปตายนั่นแหละมันจะไปมีอีหยัง จังว่าแต่ละคน น้อมเข้ามาโลด น้อมเข้ามาหาเจ้าของถามเจ้าของนั่นแหละมีหยังเป็นตาเอาอีกบ่ในโลกนี่กูยังอยากได้อีหยังอีกอยู่บ่ในโลกนี่แน่ไอ้ความอยากได้ไอ้ความอยากเป็นนั่นแหละมันสิพาเกิดพาตายเพราะความคิดของเฮาคนเฮาสิเป็นไปตามความคิด คิดอยากได้หยังอยากเป็นหยังมันสิมีมโนนึกภาพไปเมื่อมโนนึกภาพไปแล้วมันจะเกิดความรู้สึกเมื่อความพึงพอใจและบ่พอใจมันสิมีสองอย่างนั่นแหละภพ ภพเกิดแบบนั้น เรียกว่าให้หันมาเบิ่งดีๆ หันมาเบิ่งเจ้าของคักๆโลด นั่นแหละคำว่าภัยในวัฏสงสารสารพัดภัยในการเกิด มันสิมีหน่อยบ่ถ้าสิเว้าไป หลายเด้ <coughs> คนฉีตนีที่เหนียวจังซี่ มันสิบ่กล้าเสียสละให้ผู้อื่นดอก เฮ็ดอีหยังขึ้น ว่าแต่ซอยเหลือคนผู้อื่นมันว่าแม่นซอยเหลือ เออมันทำเพื่อตัวเองให้ได้เป็นใหญ่ให้ได้ดีให้มีให้เป็นจังซี่แต่ว่าใส่คำว่าช่วยเหลือ เออ บ่กล้าสละท่าน ออกจากความ เป็นตัวตนดอก ยังหวังผลในท่านยังผูกพันในท่านเออแต่ก็หวัง ว่าให้ได้เป็นนั่นเป็นนี่หลายอย่างที่มันบวกเข้าไปในหันนั่นซอยเหลือคนก็สร้างแนะนำซื่อๆก็ไปทวงบุญคุณได้คนว่าธรรมดาเด้ เออเขาว่าคนคนแปลว่าวนแปลว่ากลับแปลว่ายุ่งแปลว่าวุ่นแปลว่าว่ายแปลว่ามากเรื่อง เรื่องมากคนจากว่าละ ไหนใช่ว่าเขาหันมาเบิ่งพยายาม ที่สิบ่นำความเบาของคนเข้ามา ที่ซาสร้างอยู่นี่ก็สร้างไปแค่ตายเด้บ่ได้สร้างไปเป็นหยังเด้ เฮ็ดไป ตายจำได้ก็เอาถิ่มมันบ่ถิ่มก็สร้างตัวมันก็ถิ่มของมันอยู่แล้วนะ เฮ็ดไป ว่าพวกเฮาให้ระวังตัวเองผู้ใดสิเว้าหยังมากก็สร้างถ้ามันบ่เป็นเฮ็ดให้เฮาปวด แข้งปวดขานี่อย่าไปสนมันหน้า เออบ่ได้เสียหายชีวิตทรัพย์สินเฮานี่อย่าไปสนมันมันเว้าโลดมันเว้าจนข้อขาดออกเลือดแตกปากแตกดังออกพุ่นพุ่นละ ยังว่ายังว่าไปสนจะไปสนคำคนอย่าไปสนคำไผ เฮ็ดไปอันใดที่มันเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นประโยชน์ที่บ่เบียดเบียนด้วย บ่ได้เบียดเบียนผู้ใดเสียชีวิตทรัพย์สินเนี่ย จึงบอกว่าอันใดควรอันใดบ่ควรมันก็มีในนี่แหละเพราะว่าเฮาบ่ได้ติด บ่ได้ติดว่าถ้ามันบ่ได้ดังนี้กูสิสูญขึ้นมันบ่สูญดอกเป็นดังนี้ก็สูญก็บ่สูญดอกเฮาเฮ็ดซื่อๆ เออ นั่นแหละเฮาเฮ็ดซื่อๆเฮาบ่ได้หวังผลประโยชน์จากการกระทำจักอย่างนะเบิดประโยชน์จักว่า เฮาบ่แม่นคนมีประโยชน์เออบ่ได้หวังประโยชน์เป็นคนเบิดประโยชน์เออบ่มีค่าจักว่าล่ะ เออเป็นคนบ่มีค่า บ่ได้ว่ากูสิเฮ็ดเพื่อนั่นเพื่อนี่กูสิเป็นนั่นเป็นนี่บ่มี ไร้ค่าจักบ่ล่ะเออนั่นแหละ ถึงว่าแม่นธรรมดาเด้อัน น้อมเข้ามาหาเจ้าของคักๆก็รู้ดอก น้อมเข้ามาถามเจ้าของในตัวเองนั่นแหละ เออมึงมึงอยากอยากได้หยังอยู่บ่มึงอยากเป็นหยังอยู่บ่นี่ เออถ้าเลี้ยวบางทีอยู่ทำมาหากินกูก็มีหลายนะเฮ็ดก็บ่หวาดบ่ไหวแค่หากินไปซ้ำตายนี่แหม เออเสื้อผ้าก็กองยุ่นพูนอยู่ข้านซัก เวลาธรรมดาบ่ แล้วหันเข้ามาเบิ่งดีๆ เออ อย่าลืมว่าเฮาสิเป็นไปดังที่เฮาคิดเด้คิดนึกไปวาดภาพจินตนาการไป เกิดความรู้สึกนั่นนั่นแหละตัวภพเฮ็ดจังได๋เฮาสิดับภพได้ก็กลับมาอยู่ที่ตัวเองนั่นแหละ วิธีมันก็ง่ายๆนึงไหม เออแนะให้แล้วเด้ แนะให้แล้ว บอกให้แล้ว ผู้เฮ็ดเป็นแล้วก็ไปเฮ็ดเอาตัวก็พยายามในตัวเองตัวมันบ่มีผู้ใด ถอดถอนความคิดของผู้ใดได้ดิตัวเองต้องถอนความคิดตัวของเอง เออตัวเองต้องระงับดับ ความรู้สึกในความพอใจและบ่พอใจของตัวของเองเด้เพิ่นได้แต่บอก นั่นแหละอยู่กับลมอยู่กับอุณาโลมอยู่กับลมอยู่กับอุณาโลมอยู่แค่สองอย่างนั่นเท่าตายตายในลมหายใจมันก็บ่มาเกิดดอก มันบ่มีหม่องไปติดจักก็ล่ะเอาพอ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันต รายโยสุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลัง
ภวะตุสัพพมังคะลัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสติภวันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยานะโมสัพพัญญุตญาณะเอเตนะสัจเจนะพุทธรักขิโตโหตุพุทธสังมังคลังโลเก เมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเย อปริมาณังพุทโธ กัมมัฏฐาโมกัมมจุติสัมพุทโธ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธานังชีวิตัสสะนะสกาเกนะจิอันตรายโยกาตุงตถาเมโหตุ